ครับ สวัสดีครับ พบกับตั๋งชาแนลเหมือนเดิม กินกินค่อยๆกิน ตอนนี้ก็จะหาโมงแลงละ หนึ่งสอง สามสี่ สี่โตเหมือนเดิม ค่อยๆกิน อืม ยับออกจากมันก่อน วันนี้ไปซื้อเขามา เขาก็ราคาลงจาก <coughs> เขาก็ราคาลงจากเดือนก่อนสอบละสี่สิบห้าบาท โอ้ย หายใจออกเนี่ยหน่อยหนึ่ง ก็เหลือเงินซื้อกับข้าวให้คนกิน เดือนใดก็ซื้อมันยากจัง ค่าอาหารไก่ อดทนเอาครับ เฮ็ดแนวใดมันได้เลี้ยงล่ะ มันก็เอาแกหน่อยจัก กิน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 มันอิ่ม ก็มาทั้งปีตี ไปเขาตอดยังอยู่หั่น ถ้าเขาลงมันสิใกล้เกี่ยวเขายังมันลงมา ลงมามันเหลือจัก สอบละสองร้อยห้าสิบนี่พอดี แดดก็ฝนสิเบิดแล้วบ่จัก ฝนสิเบิดก็สิหนาวเด้อบาด แฮ่งเลี้ยงแฮ่งเลี้ยงแฮ่งน้อยลงไก่ โอ้ย ไหวบ่ เลี้ยงให้อาหารดีปานใดก็แฮ่งน้อย แทนที่สิใหญ่ขึ้น กินกินกินมื้ออื่นก็ มื้ออื่นก็ตอนเช้าก็กินน้อยลง เดี๋ยวไปหาผักกฐินมาให้กิน ประหยัดช่วยกัน บ่มุมสิ้นเดือนเด้ โอ้ยบ่ยากบ่ยากกินหลายๆกินหลายๆเดี๋ยวสิ ตัดเดือยให้ บ่เซิงเลยช่วง บ่เซิงเลยบ่เซิงเลย กินกินกิน แดดกำลังดีแดดกำลังดีกินเลยกินเลยแดดกำลังดี เข้าหน้าหนาวนี่ก็โอ้ยยังบ่น้อไก่น้อย ย้านแต่ตายเบิดอีกแล้ว งามอยู่เดะตัวนี้งามอยู่เดะเดี๋ยวใสๆนี่มันจ่อยแท้ มันบ่ใหญ่ ไผไปย่างส่วนเทียนส่วนเทียนกันหยัง ตัวนี้คือโยดแท้ โอ้ย ขาขี้ตูดอีกละ มันนกกระยางไก่ตัวละพู้น ขาอ่อนบ่จัก คนก็สิไปหาดื่มมาจักแหล้ว อยากดื่มเด้คือบ่มีเงิน ดื่มจักหน่อยคือสิแซ่บ ว่าคนก็สิไปหาดื่มคือกันแหล้ว กินเบิดพอดี